ชื่อว่าไหนๆเราก็มาถึงดินแดน อริยแผ่นดิน ขอใช้คำว่าอริยแผ่นดินนะอริยายตเน ชาโต ปัจจาชาโต แผ่นดินอันประเสริฐแผ่นดินอันมีบุคคลอันประเสริฐเกิดขึ้นมาในโลก อำเภอบ้านผือเป็นแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นแห่งนักปราชญ์ มหาบุรุษทางธรรมยอดนักรบขุนศึกทางธรรม เริ่มตั้งแต่นู่น สมเด็จหลวง โพนสเม็ก สมเด็จราชครูหลวงโพนสเม็กขี้หอม ซึ่งถ้าคนสมัยนี้ไม่รู้จักก็ เป็นธรรมดาอยู่แต่ถ้ารู้จักความเป็นมาของท่านแล้วน่าอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่กว่าดาไลลามะถ้าเปรียบเทียบท่านเป็นแม้กระทองนคร แตกฉานทางปริยัติสัทธรรม พระไตรปิฎกและจุยกระจาย เรียนพระไตรปิฎกแตกฉานอย่างยิ่งและเจริญสมาธิสมถะก็เก่งมากมีสมาธิกล้าขนาดว่าเรือล่มอยู่กลางลำแม่น้ำโขง พระ500รูปเปียกหมดท่านบวชในขณะนั้นอยู่ในเรือในแพตัวท่านไม่จมน้ำไม่เปียกเลย ไปไหนคนแห่ตามเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีรถบัสรถทัวร์พาไปหรอกเดินไป ท่าน ราชครูหลวงโพนสเม็กขี้หอมก็คนบ้านกะลึมเมืองพาน อำเภอบ้านผือเรานี่เอง นอกจากนั้นในปัจจุบันก็หลวงปู่เทศลังสีซึ่ง ก็เพิ่งจะ ละสังขารไปที่ถ้ำขามเมืองสกลของเราเนี่ย ท่านก็เป็นคนบ้านผือนาสิดานี่ อาตมาก็เลยคิดว่าเป็นบุญของเราแล้วเฮ้ยมีโอกาสได้มาสู่ ผืนแผ่นดินอันเป็นอริยชาติอริยแผ่นดิน ดินแดนที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นของมหาบุรุษนักรบทางธรรม บนดินแดนที่ราบสูงลุ่มแม่น้ำโขง อำเภอบ้านผือนี้ควรจะเรียกได้ว่าเป็น ดินแดนแห่ง อารยธรรม อย่างโบราณสถาน วัดพระพุทธบาทบัวปก แล้วก็ พวก โบราณสถานในภูพระบาท อาตมาเองก็เลยถือโอกาส ไปแล้วก็ได้ไปกราบพระพุทธบาทบัวปก แล้วก็ได้ไปเยี่ยมไปเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์สถานโบราณวัตถุ นิยายรัก แอบอิงพุทธศาสนาความเข้มข้นเข้มแข็งทางจริยธรรม ของพญากงพญาพาน ของท้าวอุสาและนางอุสาและท้าวบารุษ อันเป็นนิยายอมตะแห่งความรัก ก็เป็นสิ่งส่อสะท้อนถึงกงกรรมกงเวรในวัฏสงสาร ในขณะที่ก่อนที่จะออกมาจากโบราณสถานนั้นได้เลี้ยวขึ้นไปกราบ พระพุทธบาทบัวปก ที่พระธาตุ พอขึ้นไป ก็จะเห็นศาลาใหญ่ตระหง่านสง่างาม ดูแล้วก็ หน้าขึ้นไปนั่งไปเจริญสมาธิภาวนาเพราะมันสงบอยู่เชิงเขา เลือบไปดูทางซ้ายบาอันสง่างามก็มีป้ายเขียนไว้ว่า นิโรธราชนิโรธรังสยานุสรณ์ จิตใจน้อมระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศซึ่งเป็นเจ้าของเนมิตกนามนี้ เป็นผู้สร้างเอาไว้ด้วยจิตใจ ใสศรัทธาหวังเชิดชูบูชาพระศาสนา เมื่อ หลวงปู่มีผู้เคารพนับถือมาก ก็โอนถ่ายศรัทธาที่เขามีต่อ หลวงปู่นั้นต่อพระองค์ท่าน นำมาเป็นวัตถุ อันงดงามสง่าผ่าเผยและยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้คนทั้งหลาย วันนี้หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วก็มาระลึกนึกถึงว่าเอาเถอะกลับไปจากบ้านผือเนี่ยเสร็จงานเราแล้ว เราจะหาโอกาสย่องขึ้นไปถ้ำขามไปกราบ สรีระธาตุของหลวงปู่ ความคิดอย่างนี้มีอยู่ในใจตลอดแล้วก็คิดต่อไปว่าเดี๋ยวนี้คนกำลังมากเราอย่าไปเพิ่มความแออัดยัดเยียด ตรงนั้นเลยให้เขาเบาบางซะก่อนยังไงยังไงเราก็จะถือโอกาสไปเมื่อคนเบาบาง อาตมาก็ได้แต่ระลึกนึกถึงว่าความดีเนาะ ท่าน ราชครูหลวงโพนสเม็ก ขี้หอม ซึ่งเป็นชาวบ้านกะลึมเมืองผาน ชาวอำเภอบ้านผือ เมื่อพ.ศ. 2174 นู่นท่านได้เกิดมา เป็นเวลาล่วงลับมาตั้งหลายร้อยปี มันนี้พื้นแผ่นดินนี้ก็ยังไม่ขาดคนดีนึกถึงกฎธรรมชาติโอ้คือกันกับเห็ดละโงกนี่ อาตมาไปคิดเอาเอง พวกเห็ดนั้นเคยเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นเห็ดปวกเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นเห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดละโงกเกิดโคกใดมันก็เกิดโคกนั้นโอ้ คนดีเคยมีณที่ใดณที่นั่นก็ไม่สิ้นคนดีย่อมมีเกิดขึ้น เราอาจจะพูดได้ว่า หลวงปู่เทศเทศลังสีมีชีวิตห่างไกลกับ ราชครู หลวงโพนสเม็กขี้หอม เป็นเวลาตั้ง 300-400 ปี ก็ยังมีคนดีเกิดขึ้นมาอีกบนผืนแผ่นดินที่เรียกว่าอำเภอบ้านผือ ท่าน ราชครูหลวงสเม็ก โพนสเม็กขี้หอมเนี่ยท่านเกิดที่บ้านกระลึมเมืองพาน แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่เทศ ก็เกิดที่บ้านนาสิดา ก็เป็นเขตอำเภอบ้านเผือเช่นเดียวกันแผ่นดินนี้น่าจะเป็นแผ่นดินที่ถ่ายทอด สายเลือดของคนที่กระทำคุณงามความดีสั่งสมบารมีไว้บนนี้มาตลอดเวลาอันยาวนาน เพื่อเชิดชูบูชาให้พุทธศาสนารุ่งโรจน์โชตนาการสืบต่อไปเป็นที่พึ่งของ หมู่มวลเทพเจ้าเหล่ามนุษย์ อาตมาก็ได้แต่คิด หลวงปู่เทศได้ล่วงลับไป มาที่พระพุทธบาทบัวบกก็เห็นศาลาหลังใหญ่ตระหง่านราช นิโรธ รังสยานุสรณ์ แล้วก็จะเกิดมีอุเทสกะ จะเกิดมีเทสกะเจดีย์ที่ยอดภูเขาสูงที่ทำขามคงจะสง่างามยิ่งนัก นึกถึงคำตรัสคำกล่าวของพระศาสดาว่า รูปังเชรติมัจจานังนามโคตังนะเชรติ รูปกายของสัตว์ทั้งหลายก็แตกสลายไป ส่วนนามและโคชื่อเสียงตลอดทั้งคุณงามความดีบาปกรรม จะยังปรากฏเห็นอยู่เบื้องหลัง ยามเมื่อฝูงสัตว์เสี่ยงสูญสัมชีวิต หัวพลอยกระสุนเสียบ่หอนหวนเห็นได้ เหลือแต่อัฐิเบื้องอังคารเท่าทาน ทั้งถมท่วมแผ่นพื้นให้เฮาได้หงเห็น ส่วนว่านามโคตรเสื้อเสียงสื่อศักสกุล ที่ค่อยๆสูญหายไปจากโลกากวง เหลือแต่บุญกุศลเบื้องทั้งป่าปังกำบาป หากที่ยังอยู่ข้างภายซ้อยห่อลูกหลานแท้แล้ว ส่วนบุญที่ท่านได้กระทำไว้เหลือไว้ให้ลูกให้หลานทั้งจะเป็นส่วนวัตถุและนามธรรม อาตมามีความคิดอยู่เช่นนี้ว่าวันนี้เรามีบุญ ได้มาสู่ดินแดนอันที่เรียกว่าอริยชาติอริยแผ่นดินถิ่นบ้านพื้กำเนิดเกิดขึ้นมาของ ราชครูหลวงโพนสเม็ก ผู้จริงใจแตกฉานทั้งอรรถทั้งธรรมวินัยพระไตรปิฎกคิดดูว่าท่านเป็นสังกลีตั้งแต่อายุ7 ปีที่บ้านกะลืมเมืองพาน เราเรียนศึกษา ตามหลักการศึกษาสมัยก่อนนู่นจนมาเรียนพวกหนังสือใหญ่ พวก หนังสือใหญ่คนโบราณเรียกว่าเรียนบาลี ตั้งแต่พวกมูลกระจายเรียนกันไปเรียนสนเรียนมูลแต่แล้วอายุ15 ปี ครูบาอาจารย์เอาไปฝาก ที่นครเวียงจันทร์เพราะสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงนั้นขึ้นต่อ โอ้กรุงศรีสัตนาคณหุต ร้านช้างร่มขาวคือเวียงจันทร์พวกเรามันเป็นคนลาว ในขณะที่จะไปนั้นกลางคืน ท่านเจ้าหัวคูยอดแก้วคือสังฆราชที่จะไปอยู่เขาฝันแปลกประหลาด ฝันเห็นช้างเผือกตัวใหญ่ขึ้นมาพังทลายตู้พระไตรปิฎกกระจุยกระจายเช้ามาเขาเอาสามเณร ไปฝาก ก็รู้ได้ทันทีว่าสามเณรคนนี้ จะเป็นผู้ค้นคว้าจะศึกษาพระไตรปิฎกละเอียดอ่อนแตกกระจุยจะเผยแผ่ปริจิตนะพระธรรมเสือไปก็เป็นจริงดังคาด ท่านแตกฉานมากพระไตรปิฎก หลังจากนั้นท่านก็เจริญสมาธิภาวนา อย่างยอดเยี่ยมทรง เก่งทางฌานกสิณพอเวลาบวช พระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้อนุเคราะห์ เป็นผู้อุปถัมภ์เรียกว่าเป็นนาคหลวง คาดแพลงไปบวชในกลางแม่น้ำโขง พระที่เป็นปุรกะ500 รูปปรากฏว่าเมื่อบวชเสร็จเรือล่มแพล่มทุก รูปทุกองค์จมน้ำมอมแมมเปียก ปรมปรม แต่ว่า ท่าน ราชครูจัวสมัยก่อนเรียกว่า ราชครูจัว เขาเรียกว่าราชาจัวจัวก็คือเจ้าอยู่หัวน้อย ผู้มีความรู้ปราดเปรื่องระดับ ราชานะ เรียกว่า ซาจัวโพนสมิก คือมีปรีชากล้าระดับสามเณรผู้มีปรีชากล้านั่นเอง ท่านบวชเป็นพระวันนั้นเมื่อเรือล่มเรือแตก เมื่อแพล่มลงไปพระองค์อื่นที่เป็นอุปัชฌาย์ก็ดีปุระคณะปุระกะก็ดีเปียกกันหมดแต่ท่านผู้บวชใหม่ไม่เปียกแล้วก็ไม่จมน้ำแสดงให้เห็นบุญญากตาธิการที่สั่งสมอบรมมา หลังอย่างนั้นท่านจะไปไหนมาไหนคนเคารพเลื่อมใสมาก มีคนเดินแห่เดินตามไปเป็นหมื่นๆจนถึงขนาดว่า ขี้หอม อะไรอะไรของท่านไม่มีเหลือก็แย่งกันหมด ไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวเป็นคาเมนสุดท้ายเมืองนครจำบากนาคบุรีนางแพงนางเผาซึ่งเป็นคนปกครอง สมัยนั้นเมื่อท่านพา ไพร่พลคนลาวไปจากเวียงจันทน์เดินไปตอนนั้นมีเรื่องราวของทางการเมืองอยู่ ท่านต้องการความสงบเพื่อจะให้ผู้ที่กำลังแย่งชิงบัลลังก์กันไม่มีความ สงสัยเครือบแคลงใจท่านก็เดินตามลุ่มน้ำโขงนี้มาซ่อมพระธาตุพนมที่เก่าคร่ำคร่าทรุดโทรมมีพงไพรปกคลุมไม่มีใครสนใจ ผู้คนก็หลั่งไหลมา ไปเมืองจำบากนาคบุรีคือเมือง ทุกวันนี้เราเรียกว่าจำปาสัก ก็เลื่อมใสมากสุดท้ายนางแพงนางเผานี้ได้มอบบ้านมอบเมืองให้ท่านเป็นผู้ปกครอง ท่านก็เลยเป็นผู้ปกครองพระราชา โดยปริยายแต่ท่านก็ไม่ได้ศึกแล้วก็ไม่ได้ปกครองเองกลายเป็นมหาโปโรหิตาจารย์ ปกครองทั้งพุทธจักรอาณาจักรเหมือนกับดาไลลามะ แต่สุดท้ายท่านก็ได้เลือกสรรสัตบุรุษลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านได้สั่งสมอบรมมา ฝึกฝนมา สถาปนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเจ้าศรีสมุทรพุทธางกูล แล้วพระองค์ ลงสเม็กโพนสเม็กขี้หอมในพระองค์ก็เที่ยวไปเที่ยวมาพระธาตุพนมอายุของท่านยืนยาวมาก เหมือนกับหลวงปู่เทศไม่ผิดกันเลย อายุท่านมีถึง90 ปีสมัยก่อนไม่มีรถมีเรือมีแต่เดินสุดท้ายก็ได้ ละสังขารไปเมื่อละสังขารไปแล้วการจัดงานศพก็ยิ่งใหญ่ เจ้าราชครูมรณภาพด้วยโรคชราอายุได้90 ปี เจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธางกูลผู้ครองเมืองผู้เป็นศิษย์ผู้ใหญ่แสนเท้าพญามหาอมาตย์ประชาราษฎร์ทั้งหลาย ได้พร้อมกันทำชาปนกิจถวายเพลิงแล้วก็ สร้างธาตุขึ้นตรงที่เผาเนี่ย เขาเรียกว่าธาตุฝุ่นต่อมาก็สร้างวัดขึ้นมาอีกเรียกว่าวัดธาตุฝุ่นแล้วก็กระดูกสรีระธาตุของท่านก็กระจายไป3 แห่งมาสร้างไว้ที่ธาตุพนมแห่งหนึ่งแล้วก็ริมฝั่งของ เดี๋ยวนี้เราก็ยังได้กราบได้ไหว้ที่ธาตุพนมก็ยังอยู่